เรื่องที่เก้าผู้ประดับกาย ประพฤติธรรม พระพุทธภาษิตอลังกโตเจปิ สมันจเรยะ สันโตดันโตเฮียโตบรมจารี สัพเบสุภูเตสุนิทายะ ดันดัง โซพรามโนโซสมโนสะภิกขุ แปลความว่า บุคคลแม้จะยังประดับประดาร่างกายอยู่แต่หากเป็นผู้ประพฤติอยู่ในสุจริตเป็นผู้สงบฝึกตนได้ดีแล้วเป็นผู้เที่ยงต่อมรรคทั้งสี่ประพฤติพรหมจรรย์ละทิ้งอาชญาในสัตว์ทั้งปวง ผู้เช่นนั้นจะเรียกว่าพราหมณ์ก็ได้เรียกว่าสมณะก็ได้ภิกษุก็ได้ อธิบายความ การประดับกายเป็นปกติอย่างหนึ่งของคน มนุษย์ทั้งสอง มี มนุษย์ทั้งสองเพศมีความโน้มเอียงในการประดับกาย ด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องอลังการ แต่สตรีเพศ มี มีความรู้สึกพิถีพิถันจับใจในการประดับกายมากกว่าบุรุษเพศ การประดับกายด้วยเครื่องประดับที่สวยงามเป็นการแสดงตนในทางเด่นอย่างหนึ่ง ทำให้ผู้ประดับมีความรู้สึกภาคภูมิเมื่อรู้สึกเตือนว่าแต่งตัวสวยกว่าคนอื่น หญิงบางคนยอมอดอาหารที่ชอบเพื่อเจียดเงินไว้ซื้อเสื้อผ้าแพรพัน เครื่องอาภรณ์ประดับกายทั้งนี้เพราะเธอได้มีประสบการณ์ด้วยตนเองว่า คราวใดเธอตกแต่งร่างกายได้สวยงามเธอจะรู้สึกเด่นภาคภูมิในตนไม่มีปมด้อยในสังคม แต่คราวใดเธอแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆหรือไม่เทียมหน้าคนอื่นเธอจะรู้สึกหงอยรู้สึกมีปมด้อยในวงสมาคม ปัญหาว่าเราแต่งกายเพื่อตนเองหรือเพื่อผู้อื่น มองในแง่หนึ่งเสมือนว่าเราแต่งกายเพื่อผู้อื่น เพราะเมื่อเราอยู่โดยลำพังเราไม่อยากแต่งกาย เมื่อเราอยู่ในห้องของเราโดยลำพัง ไม่มีใครอยู่ด้วย เราไม่มีความประสงค์ในการประดับกายเลย ในประเทศร้อน ชายจะไม่สวมเสื้อ นุ่งผ้าแต่พอปกปิดส่วนที่พึงละอายแต่เมื่อต้องออกสมาคมจึงแต่งกาย ยิ่งสมาคมใหญ่หรือมีเกียรติมากเพียงใด เราก็จะยิ่งพิถีพิถันในการแต่งกายมากขึ้นเพียงนั้น เราแต่งกายเพื่อผู้อื่นเพื่อสมาคมหรือสังคมจริงๆหรือ มองในแง่หนึ่งดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่ในส่วนลึกของความสำนึกอันแท้จริงดูเหมือนว่าเราแต่งกายเพื่อให้เราเกิดความรู้สึกพอใจในตน เพื่อแสดงตนให้เด่นในสังคม เพื่อให้คนอื่นเกิดความนิยมเลื่อมใสในตน เพิ่มพูนบุคลิกลักษณะให้เด่นขึ้นจนเป็นที่สนใจของผู้อื่น ด้วยอาการอย่างนี้หญิงจึงมักพิถีพิถันเป็นพิเศษ เพราะโดยนิสัย หญิงชอบโชว์ตนในทางความงามมากกว่าชาย เมื่อได้รับคำชมว่าแต่งกายงามก็มักเอิบอิ่มใจและพอใจในตน ความพอใจในตนเป็นความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์ อีกอย่างหนึ่งที่ที่มองเห็นได้ชัดคือการแต่งกายเพื่ออวดเพศตรงกันข้าม ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าเด็กพอเริ่ม หนุ่มเริ่มสาวก็จะเริ่มพิถีพิถันในการแต่งกาย พร้อมๆกับเริ่มสนใจในเพศตรงกันข้าม และต้องการให้เพศตรงกันข้ามสนใจในตน ความพิถีพิถันในการแต่งกายนี้จะดำรงอยู่จนกว่าจะพ้นเขตหนุ่มสาวหรือแต่งงานแล้วคือจนกว่าจะรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นในการแต่งกายอวดเพศตรงข้าม สตรีจะลดการแต่งกายลงเมื่อมีสามีแล้วเพราะรู้สึกว่าการแต่งกายเพื่ออวดเพศตรงข้ามของตนได้บรรลุจุดประสงค์แล้ว แต่เธอยังพอใจแต่งให้เด่นเมื่อต้องเข้าสมาคมเพื่อปมเด่น และเพื่อแสดงตนเป็นคนสำคัญในสมาคมนั้นเพื่อเป็นจุดสนใจของคนในสมาคม ดังได้กล่าวแล้วว่าสตรีย่อมลดการแต่งกายลงไม่มากก็น้อยเมื่อแต่งงานแล้ว แต่เมื่อสามีตายลงเธอตกเป็นม่ายและยังประสงค์จะแต่งงานใหม่อีก ความพิถีพิถันในการแต่งกายก็จะกลับมาอีกแสดงว่ายังมีความประสงค์ที่จะอวดเพศตรงกันข้ามให้สนใจตน เพื่อเป็นทางไปสู่จุดมุ่งหมายคือการแต่งงานใหม่ ชายที่หลงรักหญิงและยังไม่แน่ใจว่าหญิงนั้นหญิงนั้นรักตนหรือไม่ ย่อมจะสนใจเป็นพิเศษต่อรูปร่างและการแต่งกายของตน ทั้งนี้เพื่อทำให้คนที่ตนรักเกิดความพอใจและยอมรับรักตนในที่สุด หญิงสนใจเหมือนกันซึ่งการแต่งกายอันประณีตทันสมัยของชายพอๆกับบุคลิก วงเล็บเปิดท่าทางหรือการพูดจาวงเล็บปิด อันสมเป็นชายของชายนั้น แต่เมื่อแต่งงานแล้วชายเกือบจะไม่สนใจในการแต่งกายเลย สังคมปัจจุบันหมายถึงสังคมที่เจริญแล้วถือว่าการแต่งกายเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของคนเป็นเครื่องมือแสดงถึงนิสัยใจคอว่าผู้นั้นเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามเราจะถือเอาเพียงเครื่องแต่งกายอย่างเดียวมาวัดหรือตัดสินคุณค่าของคนเสมอไปหาได้ไหม เพราะความจริงได้เผยให้เราเห็นอยู่ว่าบางคนแต่งกายดีรูปงามแต่ใจสกปรก มีคุณธรรมอยู่ในใจน้อยเหลือเกินชนิดที่กายเป็นคนใจเป็นสัตว์ก็มีที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า sad คำนี้มีความหมายสองใน คือหนึ่งหมายถึงพระเจ้าของกรีกและโรมันโบราณครึ่ง คนครึ่งสัตว์หน้าเป็นคนร่างเป็นสัตว์มีหาง อาศัยอยู่ตามไม้และภูเขา ชอบเหล้าผู้หญิงชอบใช้เวลาให้หมดไปด้วยการหาความสุขสำราญอย่างป่าเถื่อน สอง คนที่มีความต้องการทางเพศรุนแรงจนไม่สามารถควบคุมได้ ประพฤติอนาจารทางเพศเยี่ยงเดรัจฉาน คนที่มีร่างเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานผู้เขียน คนประเภทนี้ยิ่งมีการศึกษามากยิ่งมีตำแหน่งใหญ่โตมากก็ยิ่งเป็นภัยต่อสังคมมากทั้งนี้เพราะการศึกษาทางวิชาการทางโลกเพื่อมุ่งผลในการประกอบอาชีพนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยชั่วดั้งเดิมของคนให้ดีได้เลย จริงอยู่ด้วยการศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจังด้วยการควบคุมตนเองติดต่อกันเป็นเวลานานบุคคลอาจดีขึ้นได้บ้างแต่ในคุณลักษณะส่วนรวมแล้วอุปนิสัยของเขายังคงอยู่อย่างเดิมมิได้เปลี่ยนแปลงไป เหมือนเสือดาวไม่อาจลบจุดในกายของมันได้ในชาตินี้ ทั้งนี้เพราะมันเกิดมาอย่างนั้นเสียแล้ว อุปนิสัยของคนย่อมแตกต่างกันไปเพราะผลรวมแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่เขาได้สั่งสมมาเป็นเวลานานในสังสารวัฏอันยืดยาว เราจะเห็นความจริงเรื่องนี้จากบุคคลต่างๆที่เราได้พบเห็นหรือรู้จักว่า แม้จะมีการศึกษาอบรมเหมือนกันให้หนักเข้าไปอีกคือเกิดจากพ่อแม่เดียวกันแต่อุปนิสัยหาเหมือนกันไม่ คนหนึ่งไปอย่างหนึ่งนั่นแสดงว่าการศึกษาและสิ่งแวดล้อม มิได้ทำให้ character ของคนเปลี่ยนแปลงไป ทางเดียวเท่านั้นที่จะให้ character ของคนเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยนั่นคือการปฏิบัติธรรมถ่ายเทสิ่งชั่ว ในอุปนิสัยให้หมดไปทีละน้อย และบรรจุเอาอุปนิสัยดีเข้าแทนที่เหมือนค่อยๆถ่ายเอาน้ำเสียออกแล้วบรรจุน้ำดีเข้าไปแทนที่ ขอพูดเลยไปถึงการศึกษาอันไม่สมบูรณ์การศึกษาอันไม่สมบูรณ์ทำให้คนทะนงตนในทางผิด คือเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีการศึกษาดีมีปริญญาเขาเป็นเขาเป็นปัญญาชนแต่เขาหาได้นำพาต่อศีลธรรมจรรยาหรือความรับผิดชอบต่อสงต่อสังคมแต่ประการใดไม่ เขาประพฤติตามใจตนไม่ได้ยอมเสียสละความสะดวกของตนแม้แต่น้อยเพื่อส่วนรวม การศึกษาเพื่อปริญญาเพื่อประกอบอาชีพแต่ไม่ได้คำนึงถึงศีลธรรมจรรยาไม่ได้มีความรู้สึกในความรับผิดชอบต่อสังคมนี้เองคือการศึกษาอันไม่สมบูรณ์ การศึกษาที่สมบูรณ์นั้นความรู้ความสามารถในสิ่งที่ตนรู้คือสามารถ นำเอาความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ได้ ความมีมโนธรรม ความมีมโนธรรม conscience ความรู้สึกรับผิดชอบต่อสังคมที่ตนอยู่จะต้องควบคู่ไปด้วยกัน ท่านอยู่ในสังคมใดก็ตามท่านจะเห็นคนที่มีการศึกษาอันไม่สมบูรณ์ดังกล่าวนี้ปะปนอยู่ด้วยเสมอ สังคมของเราไม่อาจก้าวหน้าไปได้เท่าที่ควรก็เพราะ สังคมยังรกอยู่ด้วยบุคคลประเภทนี้ บุคคลที่เห็นแก่ตัวจัด จนยอมทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเอง ผลร้ายจะตกแก่สังคมส่วนรวมอย่างไรเขาไม่คำนึงถึง การโกง เงินสร้างถนนสร้างสะพานหรือสร้างอะไรอื่นๆอันเป็นสมบัติส่วนรวมสมบัติของประเทศเป็นตัวอย่างอันดีในเรื่องที่กล่าวนี้เขาไม่รู้หรือว่าผลเสียหายจะตกแก่ส่วนรวมเขารู้แต่เพราะเขาเห็นแก่ตัวจัดเกินไปขาดมโนธรรมจึงทำลงไปอย่างนั้น ถ้าบ้านเมืองยังรกอยู่ด้วยคนแต่งตัวสวยๆแต่ขาดธรรมประจำใจการพัฒนาประเทศก็ไม่อาจให้ถึงจุดหมายได้ ธรรมจึงเป็นรากฐานอันสำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศ ผลดีทั้งปวงที่เกิดขึ้นแก่ส่วนรวม ย่อมออกมาจากคนที่มีธรรมหาใช่มาจากคนไร้ธรรมไม่ เครื่องแต่งกายควรจะควบคู่ไปกับการมีธรรมสมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลแม้ยังประดับตกแต่งกายอยู่พึงเป็นผู้ประพฤติอยู่ในสุจริต พึงประพฤติธรรมเป็นผู้สงบและฝึกตนเป็นต้น จะพรรณนาบางหัวข้อต่อไปนี้ ข้อว่าผู้สงบนั้นคือสงบกายวาจาและใจมีกาย วาจาใจสงบ กายและวาจาจะสงบก็ต่อเมื่อใจสงบก่อน ในความหมายทั่วไปประเทศที่สงบคือประเทศที่ไม่มีศึกสงคราม บ้านเมืองไม่มีโจรผู้ร้ายเป็นบ้านเมืองสงบแต่ในความหมายของพระพุทธเจ้า ความสงบเพียงเท่านั้นหาเพียงพอแก่ความต้องการของชีวิตไม่ เพราะแม้จะไม่ถูกเบียดเบียนบีบคั้นจากคนอื่นหรือจากสิ่งภายนอกแต่ก็หารอดพ้นจากการเบียดเบียนตนเองไม่ คือตนยังเบียดเบียนตนเองอยู่ตนยังเร่าร้อนอยู่ เร่าร้อนเพราะอะไร อะไรทำให้ร้อน ร้อนเพราะไฟคือราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง มันเผาอยู่ภายในแสดงออกให้เห็นภายนอกคือทุกข์โทมนัสความร่ำไรรำพันสมดังที่ตรัสว่า นาคิตะ คือเรื่องนี้ท่านพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระนาคิตะที่ราปา อิจฉานังคละแคว้นโกศลเมื่อพราหมณ์และคหบดีเป็นอันมากมาเฝ้านำของเคี้ยวของฉัน มาเป็นอันมากยืนชุมนุมส่งเสียงอื้ออึงอยู่ที่ภายนอกซุ้มประตู ผู้เขียน นาคิตะ เราไม่ติดยศ ยศก็ไม่ติดเรา เราได้สุขอันยิ่งกว่าลาภสักการะแล้ว ลาภสักการะประเภทอาหารการกินนั้นในที่สุดก็เหลือลงเป็นอุจจาระปัสสาวะทำนองเดียวกับความรักซึ่งมีความโศกความร่ำไรรำพันเป็นผล ผู้พิจารณาเห็นความเกิดดับในอุปทานขันธ์ห้า ย่อมเห็นความไม่ดีแห่งความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า เมื่อภายในของบุคคลยังไม่สงบก็หาชื่อว่ามีความสงบแท้จริงไม่ ความสงบแท้จริง หรือสันติภาพถาวร lasting peace นั้นจะต้องไปจากภายในของบุคคล แต่ละคนในสังคมเหมือนมีไฟคนละดวง เมื่อแต่ละคนดับไฟของตนได้ไฟของส่วนรวมก็ชื่อว่าดับ ความร้อนของสังคมก็ถึงความดับลง เหลืออยู่แต่ความสงบเย็นสันติภาพถาวรเกิดขึ้นได้โดยวิธีนี้ อันหนึ่ง เมื่อสงบตนเองได้แล้วพึงช่วยอนุเคราะห์ผู้อื่นให้สงบด้วย ดังเช่นพระผู้มีพระภาคเจ้า สั้นโต โซภควาสมทายะธัมมังเดเสติ ข้อว่าผู้ฝึกตนนั้นอธิบายว่าทรมานตนให้หมดพยศคือฝึกอินทรีย์ของตนให้เชื่องฝึกจิตของตนให้ควรแก่การงานคือสมาธิ ฝึกกายวาจาของตนให้เป็นผู้ดี จะพรรณนาความเรื่องนี้พอสังเขป หนึ่ง การฝึกกายวาจา คนเราเกิดมาทุกคนเหมือนไม้ที่ตัดมาจากป่ายังมีกิ่งก้านใบรุงรัง ลำต้นก็ขรุขระไม่สม่ำเสมอ เมื่อช่างไม้ต้องการไม้นั้นมาทำสัมภาระเช่นประตูเรือนหรือกระดานพื้นเรือน ย่อมถากเลื่อยไม้ที่เคยรุงรังกลายเป็นเรียบ และดูสวยงาม คนก็เหมือนกันเกิดมาถ้าปล่อยให้เติบโตขึ้นมาเหมือนลูกวัวลูกควายไม่ฝึกฝนอบรมกายวาจาให้เรียบร้อยก็ดูไม่งามมีกิริยาไพร่วาจาไพร่ ใครได้เห็นได้ฟังก็รู้ว่าพ่อแม่ไม่สอนไม่เสียหายเพียงเด็กเท่านั้น แต่เสียหายไปถึงพ่อแม่ด้วย เขาจะว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งได้สอนจึงขาดสมบัติผู้ดี คนฉลาดต้องคอยสังเกตเลือกเก็บกิริยาวาจาที่ดีมาประดับตนค่อยๆขับกิริยาวาจาไม่ดีออกจากตนสิ่งนี้ถึงแม้ไม่มีคนสอนโดยตรงก็มีคนสอนโดยอ้อมให้เห็นอยู่ทุกวัน นั่นคือกิริยาวาจาของผู้อื่นที่เราได้เห็น เราย่อมตัดสินได้ว่าอย่างไหนดีอย่างไหนไม่ดี อย่างที่ดีเราเอามาเป็นอย่างที่ไม่ดีถ้ามีอยู่ในตัวเราเราขับไล่ออกไป ในการฝึกฝนนี้ต้องช่วยกันหลายๆด้านคือพ่อแม่ช่วยสอนช่วยตักเตือน ครูอาจารย์ช่วยบอกข้อบกพร่องเพื่อนฝูงคอยชี้ข้อผิดพลาด เราผู้เป็นคนกลางต้องทำใจให้กว้าง ยินดีรับฟังคำตักเตือนสั่งสอนแล้วนำมาพิจารณาแก้ไขตน การขัดเกลาเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงนั่นคือการลงมือปฏิบัติตามฝึกจนเป็นนิสัย เมื่อนานเข้าสิ่งนั้นย่อมกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตนแยกออกไม่ได้ เหมือนผลไม้ดอง สิ่งที่นำมาดองกับผลไม้ซึมซาบผสมประสานเข้าด้วยกันอย่างสนิทไม่อาจแยกจากกันได้ คนฉลาดต้องฝึกฝนตนเองรู้สึกเสียใจในความบกพร่องเล็กๆน้อยๆของตน ไม่ประมาทว่านี้สิ่งเล็กน้อยเพราะสิ่งเล็กน้อยอาจทำให้คนอื่นมองเห็นลักษณะนิสัยส่วนใหญ่ของเราได้ เหมือนเราสามารถมองเห็นความเป็นไปในห้องใหญ่จากช่องเล็กๆของประตูหรือฝาผนัง กายวาจาที่ฝึกดีแล้วเป็นเครื่องเพิ่มพูนส่งเสริมบุคลิกลักษณะของผู้นั้นให้เด่น เป็นเครื่องเชิดชูให้ดูน่าเกรงขาม น่าเคารพนับถือน่ากราบไหว้บูชา คนเราจะดีเองไม่ได้ต้องฝึกฝนอบรมต้องฝึกหัด เมื่อได้ที่แล้วย่อมมีผลคุ้มไปทั้งชีวิตและยังติดเป็นอุปนิสัยและวาสนาในชาติต่อๆไปอีกด้วย ต้องไม่ลืมว่า คนอื่นเป็นเพียงผู้ช่วยเหลือเท่านั้น คนสำคัญในการนี้คือตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองไม่เอาเรื่องเสียแล้วแม้ครูฝึกชั้นบรมครูก็ไม่อาจฝึกเราได้การฝึกฝนตนเองเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์ เมื่อฝึกได้แล้วก็ช่วยฝึกผู้อื่นด้วยดังเช่นพระศาสดา วงเล็บเปิด ดันโตโซภควา ดัมมทายะธัมมังเดเสติวงเล็บปิด จะพรรณนาเรื่องการฝึกอินทรีย์กล่าวคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจรวมเรียกว่าอินทรีย์หก ตามปกติสามัญมนุษย์เมื่อเห็นรูปสวย ในวงเล็บตาเป็นผู้เห็น ย่อมต้องการมองและต้องการดูสิ่งแปลกๆใหม่ๆจึงไปเพื่อดูเพื่อเห็น สมดังข้อความในอนุตตริยสูตร ว่าบุคคลบางพวกย่อมไปเพื่อเห็น เพื่อดูช้างบ้างม้าบ้างกษัตริย์บ้าง นั่นมิใช่ทัศนานุตตริยะ คือมิใช่การเห็นอันประเสริฐยอดเยี่ยมเป็นต้น คนหนุ่มย่อมชอบมองหญิงสาวที่สวย เด็กสาวก็เหมือนกัน ชอบมองคนหนุ่มที่รูปงามนี่คืออินทรีย์ตามธรรมดาที่ยังไม่ได้ฝึก บางทีเมื่อพบรูปหญิงหรือชายที่ชอบใจต้องมองจนเหลียวหลัง ราคะย่อมไหลมาตามทางสายนี้เข้าไปซึมซาบอยู่ในดวงจิต อินทรีย์คือจักษุที่ได้รับการฝึกแล้ว มีความอดทนต่อรูปที่สวยงามได้มากกว่าจักษุที่ยังไม่ได้ฝึก คืออาจมองก็ได้ไม่มองก็ได้ เมื่อมองดูก็มีสติกำกับ มิได้หลงไหลในรูปจนต้องทำบาปเพราะรูปนั้นเป็นเหตุ แต่กลับพิจารณาเห็นโทษที่ติดอยู่กับความงามนั้น เหมือนความงามของสตราและผลไม้หรือดอกไม้ที่เป็นพิษ มันมีโทษแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ ในเรื่องหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสัมผัสและใจกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจก็เหมือนกัน อินทรีย์ทั้งหกนี้ท่านเปรียบด้วยสัตว์หกชนิดอันมีความโน้มเอียงต่างกันตามภูมิกำเนิด ต่างว่า ลิงนกงูสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกและจระเข้ เมื่อปล่อยให้เป็นอิสระ ลิงย่อมชอบใจเข้าป่าปีนต้นไม้ นกบินไปในอากาศ งูเข้ารูหรือจอมปลวก สุนัขบ้านเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกเข้าป่าและจระเข้เร่ลงน้ำ ถ้าสมมุติว่า เราเอาสัตว์ทั้งหกนี้มาผูกติดกับตัวเรา สัตว์ทั้งหมดยังไม่ได้รับการฝึกมันจะดึงตัวเราไปอย่างไรบ้าง เราจะได้รับความสงบอย่างไร การฝึกจิตก็คือการฝึกอินทรีย์นี้เองแต่จิตเป็นอินทรีย์ภายในที่เรียกว่า มนินทรีย์ มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับอินทรีย์ภายนอก เมื่อจิตสงบลงด้วยสมถะหรือวิปัสสนาความร่านของอินทรีย์มีตาเป็นต้นย่อมสงบลงตาม เหมือนหนึ่งสัตว์ที่อดอาหารหมดกำลังไปทีละน้อย การฝึกจิตกับการฝึกอินทรีย์ภายนอกจึงต้องทำไปพร้อมๆกัน โดยปกติก็เป็นไปเองโดยอัตโนมัติเหมือนคนที่รับการฝึกทหารย่อมได้ท่าในการฝึก และกำลังกายไปพร้อมๆกัน จิตที่ฝึกแล้วนี่เองเป็นจิตที่มีอานุภาพมีความสูงส่งบริสุทธิ์สงบและสว่าง เป็นคุณแก่ผู้ฝึกโดยส่วนเดียว บุคคลผู้มีคุณลักษณะดังกล่าวเป็นฆราวาสก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นสมณะบ้างเป็นภิกษุบ้าง ดังเรื่องสันตติมหาอมาตย์เป็นตัวอย่าง สันตติมหาอมาตย์ เป็นมหาอมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งสาวัตถีนคร ครั้งหนึ่งมีคนก่อความวุ่นวายขึ้นในชนบท พระเจ้าปเสนทิ ทรงส่งสันตติมหาอมาตย์ไปปราบ เขาเขาปราบได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วกลับมา พระเจ้าปเสนทิทรงพอพระทัยมากถึงกับมอบราชสมบัติให้ครองเจ็ดวัน เพื่อประกาศเกียรติคุณของมหาอมาตย์ที่สามารถปราบ หรือทำความวุ่นวายในชนบทให้สงบลงได้ ได้พระราชทานหญิงผู้ฉลาดในการฟ้อนรำขับร้องให้นางหนึ่ง สันตติมหาอมาตย์เมาสุราอยู่ถึงเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดนั่นเองหลังจากเมาสุราเต็มที่แล้วขึ้นช้างไปท่าน้ำเพื่ออาบน้ำ ได้เห็นพระศาสดาในระหว่างทางเขาผงกศีรษะแสดงความเคารพ พระศาสดาทรงแย้มเล็กน้อย เมื่อพระอานนท์ทูลถามถึงสาเหตุแห่งการแย้มสวนจึงตรัสว่า คำผู้เขียน กล่าวว่าธรรมดาพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงแย้มสวนเมื่อไม่มีเหตุสำคัญ อานนท์ วันนี้สันตติมหาอมาตย์นี้จักมาสู่สำนักของเรา ฟังธรรมแล้วจักได้บรรลุอรหัตผลและจัก ปรินิพพาน ที่พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์นั้นมีคนหลายคนได้ยินด้วย ข่าวเรื่องนี้กระชอนไปอย่างรวดเร็ว บางคนตำหนิพระศาสดาว่าพูดพล่อยสันตติมหาอมาตย์เมาสุราแต่งกายอย่างพระราชาอยู่เช่นนั้น จะสำเร็จอรหัตผลได้อย่างไร ในวันนี้พวกเราจักจับผิดพระสมณโคดมในเรื่องนี้ ส่วนพวกที่เลื่อมใสเชื่อมั่นในองค์พระพุทธเจ้าก็คิดว่า วันนี้พวกเราจักได้เห็นพุทธานุภาพและลีลาของสันตติมหาอมาตย์ สันตติมหาอมาตย์อาบน้ำตามประสงค์แล้วไปสู่อุทยานนั่งดื่มสุราที่โรงสุราอันจัดไว้เฉพาะ พร้อมกับนั่งชมการร่ายระบำรำฟ้อนของหญิงนักฟ้อนที่ได้เลือกแล้ว หญิงนักฟ้อนคนหนึ่งขณะที่กำลังฟ้อนอยู่นั่นเองล้มลงตายทันทีเพราะโรคปัจจุบัน หมดกำลังเพราะนางบริโภคอาหารน้อยเหลือเกินมาเจ็ดวันแล้ว เพื่อให้ร่างกายอ่อนแอนอ่อนช้อย ปากของนางอ้าตาเหลือกสิ้นใจโดยไม่ให้โอกาสแก่การช่วยเหลือ สันตติมหาอมาตย์ทราบว่านางตายแล้วมีความโศกอย่างลึกซึ้ง สุราที่ดื่มมาเจ็ดวันสิ้นฤทธิ์ลงทันทีเสมือนหยาดน้ำน้อยหยดลงไปในภาชนะที่ร้อนจัดบนเตาไฟ พลันระเหิดหายไป เขาคิดว่าคนอื่นนอกจากพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว คงไม่สามารถบรรเทาความโศกของเราได้ ดังนั้นเขาพร้อมด้วยบริวารจึงรีบไปเฝ้าพระทศพลในเย็นวันนั้นเอง ทูลว่า ขอพระตถาคตเจ้าได้โปรดประทานพระโอวาทเพื่อดับความโศกด้วยเถิด พระศาสดาตรัสตอบว่า ท่านมาสู่สำนักของเราผู้สามารถดับความโศกได้แน่นอนแล้วอย่าวิตกเลย อันที่จริงน้ำตาของท่านผู้ร้องไห้อยู่ในสังสารวัฏนี้ ในเพราะหญิงนี้ตายนั้นมีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ดังนี้แล้ว ทรงเสริมพระธรรมเทศนา ด้วยพระคาถาว่า ท่านจงตัดกิเลสเครื่องกังวลทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันเสียเถิด อย่ามีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า เมื่อเป็นดังนี้ท่านจักเป็นผู้สงบระงับ เพียงเท่านี้สันตติมหาอมาตย์ได้บรรลุอรหัตผล พิจารณาอายุสังขารของตนทราบว่าอายุขัยสิ้นแล้วจึงทูลลาพระศาสดาเพื่อปรินิพพาน พระศาสดาทรงทราบอดีตกรรมของมหาอมาตย์และมีพระประสงค์ให้เขาประกาศบุพกรรมนั้นเพื่อประโยชน์สองอย่างคือเพื่อให้พวกมิจฉาทิฏฐิผู้คอยจับผิดพระองค์ได้มองเห็นว่า พระองค์มิได้พูดเท็จ เพื่อให้พวกสัมมาทิฏฐิที่มาประชุมกันเพื่อชมลีลาของพระองค์และลีลาของสันตติมหาอมาตย์ได้เห็นลีลานั้นสมประสงค์จึงตรัสกับมหาอมาตย์ว่า ถ้ากระนั้นขอท่านจงเล่าบุพกรรมของท่านและจงเล่าในอากาศ สันตติมหาอมาตย์ถวายบังคมพระศาสดาแล้วเหาะขึ้นไปในอากาศประมาณเจ็ดชั่วลำตาลทูลเล่าบุพกรรมของตนว่า ในศาสนาแห่งพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระองค์เกิดใน พันธุมดีนคร คิดอยู่ว่าอะไรหนอเป็นกรรมไม่ตัดรอนบีบคั้นไม่เบียดเบียนผู้อื่น ใคร่ครวญอยู่ได้แลเห็นการป่าวร้องให้คนทำบุญนั่นแหลเป็นกรรมไม่มีโทษ จำเดิมแต่นั้นมาข้าพระองค์ได้เที่ยวประกาศให้คนทั้งหลายทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรม และให้บูชาพระรัตนตรัย เพราะรัตนะอื่นจะเสมอด้วยพระรัตนตรัยมิได้มี พระราชาแห่งพันธุมดีนครทรงทราบจึงพระราชทานม้ารถและช้างแก่ข้าพระองค์เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการประกาศบุญกรรมนั้น พระราชพระราชทานโภคะเป็นอันมากแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทำงานนั้นอยู่ถึงแปดหมื่นปี กลิ่นจันฟุ้งออกจากกาย กลิ่นอุบลฟุ้งออกจากปากนี่คือบุพกรรมของข้าพระองค์ มหาอมาตย์ทูล บุพกรรมของตนแล้วอยู่ในอากาศนั่นเองเข้าเตโชกสิณ คือกสิณมีไฟเป็นอารมณ์ บันดาลให้เปลวไฟเกิดขึ้น ไหม้สรีระ ปรินิพพานแล้วธาตุทั้งหลาย ประดุจดอกมะลิร่วงลง พระศาสดาทรงคลี่ผ้าขาวออกรับ ทรงบรรจุธาตุนั้น ไว้ในสถูปเพื่อเป็นที่สักการบูชาของคนทั้งหลาย เพื่อผู้บูชาจะได้มีส่วนแห่งบุญ วันนั้นเองภิกษุทั้งหลายสนทนากันในสภาว่า ท่านทั้งหลายสันตติมหาอมาตย์ฟังพระพุทธพจน์แล้วยังประดับประดาเครื่องอาภรณ์ทุกอย่างนั่นเอง บรรลุพระอรหัตผล ปรินิพพานแล้วควรหรือไม่หนอที่จะเรียกเขาว่าสมณะหรือพราหมณ์ พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายคนเช่นนั้นจะเรียกว่าสมณะก็ได้เรียกว่าพราหมณ์ก็ได้ ในความหมายว่าเป็นผู้สงบและผู้ประเสริฐ ดังนี้แล้วตรัสต่อไปว่า บุคคลแม้ยังประดับร่างกายอยู่แต่หากประพฤติอยู่ในสุจริต เป็นอาทิ